อ่ะแฟชั่นวันนี้ค่ะตัวแม่มาเจอกันข้ามเจนนี่
เป็นรุ่นน้อง
เป็นยังไงบ้างมาเจอกัน
ก็รู้สึกดีใจแบบไม่ได้เจอกันนาน
เออ
นานมากเลยนะจากงาน จำได้เลยอ่ะ งานผลิตภัณฑ์ อันหนึ่ง เกือบ10 ปีไหม ซันซิลอ่ะ
อ๋อ ก็อยู่ประมาณนั้นประมาณนั้น
10 ปี
เออเป็นยังไงบ้างมาเจอกัน
ก็รู้สึกว่าเรายังอยู่ในวงการ
เออ
เรา
น้องใหม่
ยังเป็นน้องใหม่เพิ่งเข้าวงการก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออเอาเมื่อกี้ได้เจอกันเหมือนมีอย่างกอดทักทายเซฮาย้
ได
เออ
ค่ะ
พี่เขาบอกว่าแบบผอมมาก
เขาบอกอิจฉาเราว่าเราผอมมาก
ผอมมาก
แหมแล้วอ้ำล่ะ อ้ำก็ผอมมาก
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างแบบหลายไม่ได้เจอมา10 ปีมาเจอกัน
รู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในวงการนานจัง ทำไมไม่ค่อยถามอะไรล่ะเหมือนประหม่ากันเอง
ไม่ได้ยินค่ะไม่ได้ยิน
อย่าสิ
ไม่ได้ยินแน่
พี่เจนี่ก็อยากเข้ามา
ได้เลยครับ
นั่นแหละ
แล้วพอเขาเป็นช็อปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อลังการมาก
เรามีจองไว้บ้างเรามีจองไว้บ้างไหม
อุ้ยได้ทุกรุ่นเลยได้ทุกรุ่น
จิ้มไปยังแม่จิ้มไปยัง
หมายถึงเราหรือเธอ
เรา
ชอบอะไรเป็นพิเศษเหรอ
อันไหนนะคะ
ชอบอะไรเป็นพิเศษ
ชอบค่ะชอบทุกใบเลย คือแบบเวลาได้มาเราก็จะดีใจเนาะแบบพอแบบเขาส่งมาแบบแต่ละเดือนอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคอลเลคชันเราก็จะแบบมีโอกาสได้ใช้มีโอกาสได้ถือค่ะก็จะเหมือนกับมันก็จะทันสมัยแล้วก็เข้ากับเราได้เกือบทุกชุดนะคะ
ฝากสักหน่อยไหมคะเผื่อแบบใครกำลังสนใจ
อ่ะฝากก่อนฝากก่อน
ช่วงนี้กำลัง
ก็จริงๆเจนนี่ว่าลินเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนนี้ก็น่าจะฮอตฮิตมากสุดแล้วอะค่ะเพราะเวลาเจนลงทีก็จะมีร้านแบบ ร้านฟรีร้านแบบร้านที่เขาแบบว่าขายอยู่แล้วด้วยอะค่ะก็จะเข้ามาแบบว่ารับออเดอร์นะคะแสดงว่าคนต้องแบบสนใจแล้วก็ชอบกระเป๋าลินเยอะมากอะค่ะก็จริงๆเจนว่ามันเป็นอะไรที่ ผู้หญิงสมัยเนี้ยค่ะชอบแต่งตัวเยอะแล้วก็ลินก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ชอบแฟชั่นแล้วก็ผู้หญิงทำงานด้วยอะค่ะมันก็เป็นอ
อ่ะ
c เซสซอรี่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบถือแล้วมั่นใจมากขึ้น
อ่าอ่ะถามอีกเรื่องนึงเนาะเรื่องผมก่อนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
ตามนี้ค่ะ
เป็นสาวแซ่บ
เป็น mermaid
เออ
ก็กำลังจะมีผลงาน
อ๋อเหรอ
กับวุ้นนั่นแหละก็เลยแบบเป็นโปรเจกต์คู่กัน ที่ไปเกาหลีอะค่ะ
อ่า
ก็เลยอยากจะเปลี่ยนลุคให้มัน fresh ขึ้น
อืมเขาบอกคนแต่บอกว่าเป็นแม่สายแซ่บ
ก็ ไม่กล้ารับประกันตัวเอง
จริงๆชอบไหมลุคนี้
อันนี้เรา ตั้งใจแบบเลือก present
โนล่าชอบ
อ๋อ
ถูกใจลูก
อันนี้คือ
เขาว่ายังไงบ้างกับสีผมเพราะปกติจะเห็นแค่สีดำ
มามีค่ะมามีสวยจังเลยอ่ะแล้วก็จะบอกแต่หนูชมคนเดียวเลยนะลูก แล้วลูกหัวแม่มามีขอบคุณครับ
จำได้ไหมคะ
สวยหนูอยากผมแดงเขาคงคิดว่าเป็นตุ๊กตา
อ่า
เขาเลยเราก็ดูจากการ์ตูนนะ
แต่ตื่นมาตอนเช้าตกใจนะคะ แบบหันมามองหน้าแม่แล้วก็
มากับพี่เจนนี่ทรมานนะคะว่ามันจะก่อนจะได้สีนี้มากัดเป็นหลายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกลับ
ทรมานมากแล้วก็
กี่ชั่วโมง
อย่างน้อย4 ชั่วโมง แล้วเจนก็ไปซ้ำที่เกาหลีอีกอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเป็นสีที่ดูแลยาก
อืม
คือแบบการจะทำให้ได้สีนี้อะค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกมากว่าจัดจ้านขนาดนี้ครั้งแรก
ใช่
อย่างนี้พี่เจนนี่ต้องไปส่งเจน mermaid ตลอดเวลาเพื่อให้ลูกชม
ก็นึกว่าอยู่ดิสนีย์แลนด์แล้วเวลาอยู่บ้านเราก็จะเล่นแบบเป็น mermaid ให้ลูกดูร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการ
เอ อ
entertain ลูกอย่างหนึ่ง
แล้วก็เป็นการที่แบบเปลี่ยนลุคเราด้วยเพราะเราก็ชอบเหมือนกันแบบรูปแบบตุ๊กตา
ลูกก็คงเหมือนแบบรู้สึกว่ามีตุ๊กตา มีมาสคอตอยู่บ้าน
อ่า
อ๋อ
คุณสามีว่าไงบ้างคะทรงนี้
อึ้งค่ะ
เออ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเราไม่บอกเขา
ทำไมอ่ะ
ก่อนไหมคะเราบอก
ก่อน
ห้ามทัก
ก่อน
ไม่นิโคลคงแบบเฉยๆอะค่ะ
เออเขาชมไหมว่าสวยจังเลย
ไม่มีเลยอะมีแต่ลูกสาวชมคนเดียวเลย
อันนี้จะปล่อยลุคนี้ไม่นานไหมครับถ้าเกิดเสร็จโปรเจกต์แล้วก็
คือไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ต้องเอากลับคืน
ดูแลยากใช่ค่ะ
อ่าอ่ะถามถึงเรื่องความผอมหลายคนแบบว่าตกใจนับวันยิ่งผอมขึ้นเรื่อยๆ
มีพี่บอกว่าเป็นไอดอล
เฮ้ย เมื่อกี้ติยังบอกเลยว่า โสดเลยอ่ะ
อ่ะไอจริงไงก็เรื่องการผอมแบบหลายคน
คือจริงๆเจนจะรู้สึกว่าแบบคืออยากดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่าปกติมากกว่าตอนที่เราแบบเป็นแบบวัยรุ่นนะคะ
เออไออย่าง
ด้วยการ คุมทุกอย่าง ออกกำลังกายหนักกว่าเดิม กินให้ดีกว่าเดิมแล้วก็ดูแลตัวเองให้เยอะกว่าเดิม
จริงรู้สึกเขาบอกว่าคนบอกว่าผอมไป
แต่ปกติที่ผ่านมาเราก็ออกกำลังกายหนักกว่าต้น
เออ
อันนี้ก็มากกว่าอีกเท่าหนึ่ง
เออ
แล้วก็ทานอาหารให้มัน น้อยกว่าแคลที่เราไม่ได้ burn ไว้
เออ
เรารู้สึกว่าเราแบบว่าออกกำลังกายบ่อยเลยไหมเราก็เลยคิดว่าเราไม่น่าจะผอมอะไรเงี้ยแต่จริงๆคนหลายๆคนทักว่าเราผอมมากเลย
เออ
ก็ จริงๆก็เป็นเรื่องจริงๆมันเป็นอยากให้คนมองว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมากกว่า
อ๋อเหรอ
เออ
ค่ะ
เพราะเราก็
ใช่อยากให้เราแบบเหมือนเจนจะได้แบบมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยคนอาจจะแบบว่ารู้สึกเอ้ยผอมไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแข็งแรงค่ะ
อ่า ไออย่างบางรูปอย่างเงี้ยถ่ายแบบเป็นซี่โครงเลยหลายคนแบบตกใจ
ไม่โห
แต่เราแข็งแรงไงภายในเนาะ
เราแข็งแรงจริง
เออ
มันจะมีลงไปเยอะกว่านี้ไหมจะลงไปอีกไหม
ๆไม่ได้ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาแล้วคุมให้อยู่ตรงนี้
จริงรู้สึกคนมองว่าแบบเราคลั่งผอม
โอ้ยไม่ถ้ากับเจนนะไม่เลย คลั่งออกกำลังกาย
เออ
แต่พอหลายคน
ไม่เสพติดอย่างเงี้ย
ไม่มีวันไหนที่เจนไม่ออกกำลังกาย
เออ
มองว่าผอมหลายคนถามว่ารู้จักหมูกระทะไหมแต่ต้นหอมก็ถาม
รู้จักไหมครับบอส
รู้จักนี่พูดจริงๆเพราะว่าพออายุเท่าเจนแล้วอ่ะคือการที่เราจะกินแบบตามใจปากเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากอะค่ะคือถามว่ากินได้ไหมทานได้
อ่า
แต่ก็ต้องทานแบบพอดีรู้จักที่จะพอ
ไม่มีใจอ่อนบ้างเลยเหรอครับเวลาเพื่อนชวนแบบ cheat day สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่เจนนี่
มันจะตกอ่ะ มันจะตกอ่ะไม่พอ
เจนนี่พกอาหารมาเองตลอด
ไม่พกอะไรเข้าไปทำไม
อาหารนก
เออ
เออ
อาหารนกจริงๆพวกธัญพืชอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เอออ่ะจริงหลายคน วันวันกินอะไรเพราะหลายคนถามสงสัยกินอะไรบ้างวันวันหนึ่ง
ธัญพืชอาหารนกอะไรที่แบบย่อยง่ายๆอะค่ะ
ข้าวไม่แตะเลย
แต่เลย บ้างแต่ว่าน้อย
แล้วมันจะไหวนะ
ไหวนะคะ
เราหาโปรตีนนี้อันนี้แทนไงคะพี่เจน
ใช่เจนก็จะมีโปรตีนเพราะว่าเจนออกกำลังกายเยอะเพราะฉะนั้นแบบ คือเราออกกำลังกายเยอะเราต้องมีโปรตีนที่ดีที่มันแบบทดแทนในการ
เออ
เราไม่ได้ทานมื้ออาหารบ้าง
เออเรียก
แต่สิ่งที่ถามว่าเจนนี่ก็คือออกกำลังกายหน้าเราก็เด็กหน้าเราก็เหมือนตอนที่ ตกมาบอก
เออเขาบอกว่า
เรารู้สึกไงพอเราหน้าสด
อยากได้ยินคำนี้มานานมากแล้วอะ
หน้าสตาร์ฟไว้อะไรอย่างเงี้ย
ดูขอกราบแทบตักเลยค่ะ
เออเขาบอกว่าหน้าเราสตาร์ฟไว้
ความรู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าหน้าเรายังดูเด็กเหมือนตอนแรกเลย
หนูต้องขอบคุณเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกนะคะ
คนรู้สึกนะครับ
ก็ ก็ขอบคุณค่ะก็มันก็เหมือนกับที่เจนบอกอะค่ะว่าก็ดูแลตัวเอง
คือมันส่งผลไปหมดทุกอย่าง
ส่งผลไปหมดทั้งหมดในร่างกาย
ถามจริงๆพอเวลาคนบางคนไปว่าผอมไปอะไรอย่างเงี้ยนอยไหม
ไม่น้อยจะเป็นคนมีจุดยืนของตัวเองค่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราแบบทำอะไรอยู่แล้วก็
เรียกว่า
ไม่ได้อะไรที่มันแบบเกินพอดีหรือว่าแบบ เราทำงานตรงหน้ากล้องอะค่ะเรารู้ว่าเราต้องเป็นยังไงต้องทำอะไรอะค่ะ
เรียกว่าผอมแต่สุขภาพดี
ขอเป็นสุขภาพดีคืออยากจะอัดการออกกำลังกายตั้งแต่เช้าทุกวันแต่ก็กลัวเบื่อกันไง ก็เลยต้องข้ามวันเว้นวันบ้าง2 วันบ้างค่ะ
ไม่เบื่อ
เบื่อไม่ได้ค่ะการออกกำลังกายลาออกไม่ได้
เออ
ขนลุก
มัน
บอกเรา
ไม่ได้ออกกำลังกายมานาน
อย่างมีคอมเมนต์แรงๆไหมพี่เจนแบบว่าได้
เดินไม่หายใจไม่ออก
นี่
เห็น
ยังไงบ้างที่แบบ
เป็นปกติเกี่ยวกับโซเชียลสมัยนี้เป็นเรื่องปกติ
เวลาลง
โอ้ยอยู่วงการมา20 กว่าปีไม่กลัวแล้วค่ะ
คำไหนที่เรารู้สึกมันแรงเกิน
มันไม่มีอะไรแรงกระทบใจแล้วอะพอเรามีลูกพอเราเลยจุดพวกนั้นมาแล้วอะค่ะ มันถ้าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับลูกอะเจนจะแบบ
ปล่อยวาง
ปล่อยผ่าน
อะไรที่มันกระทบกระเทือน ห่วงลูกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเดิม
เพราะมันหัวใจไง แต่พอเป็นเจนมันเหมือนแบบเราเป็นแม่แล้วอะค่ะเราต้องคุมทุกอย่างเราต้องแบบเราต้องเป็นตัวอย่างให้กับลูกเราต้องอะไร
เออ ค่ะ
แล้วตัวพี่เองเขาก็โอเค พี่เจนแบบว่าถ้าเกิดใครมาว่าเราเราก็โอเคแต่ถ้าเกิดมาว่าลูกก็ไม่ยอม
ค่ะ เราจะรู้สึกว่าแบบเราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะแบบมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องรู้สึกว่าเราเป็นห่วงลูก
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตก่อนนะ